นะคะ แถบฉะเชิงเทราค่ะ เป็นที่ดินแปลงสวย 3 ไร่นะคะ พิเศษตรงที่ว่าแปลงนี้นะคะ เป็นแปลงหัวมุมค่ะ เนื้อที่นะคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยมากๆค่ะ หน้ากว้างของที่ดินของเรานะคะ ตามป้ายที่เห็นเลยค่ะ กว้างถึง 88 เมตรนะคะ ลึกถึง 47 เมตรค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ซอยนี้นะคะมีถนนนะคะ กว้างถึง 6 เมตรเลยนะคะ มีโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เยอะมากๆนะคะ มีทั้งหมู่บ้านแล้วก็โรงงานนะคะ เป็นเส้นที่เจริญมากๆค่ะ มาจากทางสุวินทวงศ์ก็ได้นะคะ หรือจะมาจากทางเส้นบางนาตราดนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ เข้าออกได้หลายทางมากๆ เนื่องจากว่าเป็นที่ดินแปลงหัวมุมนะคะ จึงทำให้น่าสนใจมากๆค่ะ แถมตรงข้ามนะคะยังเป็นโรงพยาบาลหรือว่าอนามัยนะคะ ของคลองนครเนื่องเขต 7 ด้วยนะคะทำให้ที่ดินเนี้ยค่ะ มีความน่าสนใจมากๆ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ เป็นที่หมายปองของบรรดานะคะ ท่านทั้งหลายที่อยู่แถบนี้มากๆค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาถามในเรื่องของราคาได้เลย แต่ราคานะคะ ไม่แพงเลยค่ะ ตารางวาละ 6,250 บาท เท่านั้นเอง ตกแล้วไร่ละ2,500,000 บาทค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ทักมาคุย ทักมาสอบถามได้เลยค่ะ สามารถนะคะ พูดคุยสอบถามยืดหยุ่นในเรื่องของราคาได้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ